สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงการแข่งขันที่เพิ่งเสร็จสิ้นลงไปของทีมโมเมธนัชชานะคะไฮแพสที่ทุบเมกาวตีทีมเรสปาร์คคาบ้านไปเลยค่ะ สำหรับการแข่งขันของคู่นี้นะ ทีมโมเมไฮแพสเนี่ยเป็นรองทุกด้านของทีมเมกาวตีเรสปาร์คเลยค่ะ เพราะว่าตอนเนี้ยเมกาวตีทีมเรสปาร์คเนี่ยเขา top form มาก เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครก็ต้องให้เปอร์เซ็นต์ของเรสปาร์คนำแน่นอนชนะแน่นอนสำหรับเกมนี้ แต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ จากทีมที่ไม่เคยเอาชนะใครได้เลยนะคะ แพ้มาตลอดแต่ว่ามาเอาชนะสายที่เขาบอกว่า top form สายแข็งวันนี้ลงได้ก็หมายถึงฝีมือทั้งโมเมและบูกิลี่และรวมถึงทุกคนในทีมไฮแพสก็ไม่ธรรมดาค่ะ โดยเฉพาะเกมของวันนี้นะคะ โมเมของเราก็ได้แสดงผลงานเต็มที่ค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ เอ็ม วี พี กับเขาไปวันนี้ แต่ว่าการเล่นของโมเมก็โดดเด่นมากๆเลยค่ะ วันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับลูกขุดลูก การตบให้ทัดคือตบฉลาดอ่ะ เหมือนตอนที่เผชิญหน้ากับเมกาวตีที่กระโดดขึ้นมาบล็อกอ่ะ ตบให้ไปทัดมือเมกาวตีแล้วก็ให้ลูกออกไป ซึ่งก็เป็นจุดเปลี่ยนเกมสำคัญนะคะ ยิ่งในเซตที่สามนะคะ โอ้โห ยิ่งดุเดือดมากๆ เพราะว่าเล่นกันสูสีคะแนนแบบแต้มต่อแต้มกันมาโดยตลอดเลยนะคะ ซึ่งเรสปาร์คเขาก็ยังมีความหวังอยู่ เพราะฉะนั้นเขาก็พยายามที่จะตีให้หนีห่างเล่นให้หนีห่างไฮแพสออกไปให้ได้ แต่ว่าไฮแพสก็ดึง แล้วก็ตีกลับมาสูสีกันมาจนถึงแต้มสำคัญนะคะ ทีมไฮแพสบูกิลี่โมเมและคนอื่นๆ ก็ช่วยกันตีช่วยกันทำแต้มจนสามารถนำขึ้นมาได้ในช่วงสำคัญนะคะ โดยเฉพาะตอนที่นำอยู่ ยี่สิบสามต่อยี่สิบ เนี่ย โมเมได้ตบลูกลงไปแล้วก็แต่ว่ามันเขาบอกว่าออกก็เลยมีการ challenge ขึ้นมา เมื่อมีการ challenge เกิดขึ้นนะคะ ผลก็คือไฮแพสได้เปรียบลูกไม่ได้ออกเลยนะคะ ยังอยู่ในสนามเพราะฉะนั้นคะแนนนี้ก็เลยกลายเป็นจุดเปลี่ยนไปเลยค่ะทำให้ไฮแพสทีมของโมเมได้ set point ไปนะคะ แล้วก็พอเสิร์ฟลูกเรียบร้อยค่ะ ปิดเกมไปได้ ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ค่ะ เป็นชัยชนะที่สวยงามมากๆเลยนะคะ สามต่อศูนย์ เซต แล้วก็ชนะในบ้านของเรสปาร์คด้วยนะคะ ส่วน เอ็ม วี พี วันนี้ต้องเป็นของเธอละค่ะ บูเกลี่นะคะ เธอทำไปได้ถึง สามสิบเอ็ด คะแนนนะคะ อัตราการโจมตีก็คือ หกสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ middle block ของเรสปาร์คปิดยังไงก็เอาบูเกลิสไม่อยู่ต้องให้เธอไปเลยวันนี้นะคะ ส่วนโมเมของเราก็รอโอกาสหน้าแล้วกันค่ะ ฟอร์มมาแล้วปกติเธอก็เล่นตามมาตรฐานเธอมีความโดดเด่นอยู่ในตัวนะคะ แต่ว่าพอมาเล่นในลีกเกาหลี เธอก็ได้ทำหน้าที่อีกอันหนึ่งก็คือขุดลูกรับลูกโดยเฉพาะรับลูกแรงๆจากเมกาวตีได้หลายลูกนี่ถือว่าโอเคมากๆเลยค่ะ ส่วนอันดับในตารางตอนนี้นะคะ ก็ขยับขึ้นไปอยู่ที่อันดับหกแล้วนะคะ ไม่ได้อยู่ท้ายตาราง แข่งไปห้ารอบแพ้สี่ชนะหนึ่งของวันนี้ เก็บแต้มเต็มๆเลยสวยๆสามแต้มตอนนี้มีคะแนนสะสมอยู่ที่ห้าคะแนนนะคะ ส่วนโปรแกรมการแข่งขันครั้งต่อไปนะคะ ก็คือวันที่เจ็ดพฤศจิกายนนะคะ เวลาสี่โมงเย็นของเกาหลี แต่ว่าเวลาเมืองไทยก็ประมาณบ่ายสองโมงนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ